โหไปต่อยกับเป็กกี้ศรีธัญญาอีกนะ
เป็นฉันใจไอ้เวน
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนะน้องน้องได้ทิปหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ
แม่ พี่ไปแต่งสักพันไหม
โอ้ย พันแปดเมื่อกี้นี่ไงพี่
เอามาคนละพัน
โอ้
น้ำมันน้ำมันนี่พี่หนุ่มเม้งการยางยางชลบุรี
มาคนละพันมาเร็วๆจะได้ขายของดีๆเม้งการยางที่ชลบุรี
นู่นเจ้าของเขาอยู่นู่นคนนู่น
คนไหนอ่ะ
เสื้อขาว
น้ำหมากก็ทำตัวเป็นรวยเลย อะไรนะ เอาพี่ชายตั้มเหรอเอาแล้วอันนี้เม้ง
พี่เม้งอันนี้จะพี่หนุ่มเม้ง
เม้งอันนี้เอา ลูกลูกน้อง
พี่ไก่ไก่พี่ไก่
พี่ไก่เอามาคนเอาคนละพันก่อน
พี่ไก่
อะไรนะเสียจริงนี่
โอ้โห
เออเออ โอเค มา อ่าหนึ่งพันเม้งเข้ามาสองคนอ่ะ อีกพันหนึ่ง
ให้ติ๊บแต่เงินคนอื่น
ใช่ที่เป็นเป็นเทคนิค อ่ะเนาะอีกพันหนึ่งเอาไปโอ้โห
อืม
ชีวิตชีวิตกู เฮ้ย ใครมึงคือใคร
อ้าว
สอทอตั้ม
แล้ว พี่ตั้มอ๋อพี่ตั้ม
สทตั้ม
ทำเสื้อให้น้ำหม่ำด้วยน่ารักน่ารัก
ใช่เยอะเลยอ่ะเสียบเองดีกว่า
ทำไมคะคนนี้ทำไมไม่
อ่ะ อันนี้เงินเสียบเองแต่ว่าพี่ขอเอาอย่างอื่นเสียบได้ไหม
ไม่เสียบให้น้องอ่ะ คุณเอาอะไรเสียบให้คุณเพชรไทยครับ
ไม่คุณก็รู้อยู่แล้วคุณบอลก็ อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆมากนะวันนี้ก็
ไม่น้องให้น้องเต้นสักนิดหนึ่ง
เต้นอะไร
เออ
กูว่ามึงกับพวกกูคนละทางกันว่ะ มึงเชื่อกูเหอะ
คือตอนแรกว่าจะไม่เล่นแต่พี่วันขอ
อืม ใช่ว่ามึงกับพวกกูมึงกับกูคนละทางกัน
ถ้าทางเดียวกันหนูเมรอนมาลูกเพลงมา
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวแหม่มหม่ำแซนด์วิชนะ เอาจากใจสองคนน้ำหม่ำเลือกใคร
ไม่ ถ้าให้เลือกนะ
อ่า
อันนี้สักเลือกเลือกคนที่สามทุ่มเลือกคนนี้อีกเที่ยงคืน เรียกสองรอบ
พี่ไหวเหรอคะ
ไหวสิ
แต่หันไปที่หันไปทางนู้นสิ
ไหวเอา เอามามาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
มา
บอลเอ็งอ่านอันนี้
ครับพี่
มาแล้ว
เอ็งอ่านอันนี้หน่อยอ่านบอลอ่านอันนี้หน่อย
พี่หม่ำ ถามว่าเคยไปเชียงรายไหม
เมื่อก่อนไปบ่อยครับ
อ๋อ
แล้วพี่วันถามว่าแล้วพี่วันพี่วันอยู่ไหนบอกกูก็ไปกับเขาเนี่ยแหละ
เออ เอาไงดีพี่
แล้วแต่แล้ว ถ้าเป็นในแป้งก็โดนกูถีบไปแล้วไง
แต่นี่คือพี่วัน
ลงไปแล้ว
มาขายอะไรกันคะ
ขายขนมครกค่ะ
อ๋อเธอสองคนมา
ไม่มีใครดีเท่าแม่หรอกค่ะ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ เพราะความตล ไม่คิดจะพักอะที่หนึ่งตลอดเลยมั้งอะเก่งอะไรกันนะไม่มีใครดีเท่าแม่ค่ะ มึงมันละ
แต่ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงแต่ฉันรักกันเสียงดนตรี
ว่า
เมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่สามสี่เฮ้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 
ว่า เห็นเหลือ
เฮ้เฮ้เฮ้
ส่งเสียงกรี๊ดตุ๊กกี้หน่อยเว้ย เริ่มมามา สุเรสุเรสุเรไปขอ
เป็นกุลสตรีที่รักสนุกที่ชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้า